สมุนไพรไทยนอกจากจะเป็นยารักษาโรคแล้ว สมุนไพรหลายตัวยังสามารถนำมาใช้ในการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะได้อีกด้วย สมุนไพรไทยที่สามารถนำมาดูแลเส้นผมและหนังศีรษะมีสมุนไพรอะไรบ้าง เราไปชมภาพกันครับ
ก็จะหมดในเรื่องของกลุ่มของที่เป็นน้ำมันนะคะ จะเป็นพืชต้นอื่นต่อไปนะคะ เป็นมะขามป้อม
สำหรับมะขามป้อมนะคะ ก็ที่เรากินกินกันอยู่นะคะทำให้ชุ่มคอแก้เจ็บคอเนี่ยนะคะ ส่วนที่ใช้ก็คือส่วนผลของมันนะคะ ผลมะขามป้อมนะคะ ซึ่งสำหรับเรื่องของผมเนี่ยนะคะมะขามป้อมเนี่ยจะช่วยมีสรรพคุณนะคะทำให้ผมดกดำแล้วก็งอกช้าลงนะคะ ซึ่งสารในมะขามป้อมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราเราจะสังเกตว่าในปัจจุบันมันจะมีผลิตภัณฑ์นะคะ ครีมทาผิวที่ผสมสารสกัดมะขามป้อมนะคะ ก็เนื่องจากว่ามันมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระหนึ่งนะคะ อีกฤทธิ์หนึ่งก็คือฤทธิ์ในเรื่องของเอ่อต้านเอนไซม์คอลลาจิเนสนะคะ ซึ่งจะเป็นเอนไซม์ที่จะไปทำลายส่วนประกอบสำคัญของผิวเราที่เรียกว่าคอลลาเจนนะคะ เมื่อใช้สารสกัดมะขามป้อมเนี่ยผสมไปในครีมนะคะ มันก็จะช่วยเรื่องบำรุงผิวได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานนะคะ เกี่ยวกับเส้นผมก็คือว่ามันจะไปกระตุ้นการงอกของเส้นผมนะคะ ผลนะคะของมะขามป้อมเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของกรดอินทรีย์นะคะ เพราะว่ามันก็จะเปรี้ยวนะคะเล็กน้อยนะคะ พวกกรดอินทรีย์แล้วก็วิตามินซีนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ความเป็นกรดก็ช่วยเรื่องปรับสภาพเส้นผมนะคะ เรื่องของวิตามินซีนะคะ ก็คือมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ความเป็นกรดก็ยังช่วยในเรื่องของการทำความสะอาด แล้วก็ทำลายเชื้อโรคนะคะ ฆ่าเชื้อนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็เป็นสารในกลุ่มของฟลาโวนอยด์แล้วก็แทนนินนะคะ อันนี้ในมะขามป้อมนะคะ ชื่อสารก็คือแอมบิคานินนะคะ A หรือ B นะคะ สารในกลุ่มฟลาโวนอยด์เนี่ยนะคะ มันก็จะมีฤทธิ์ที่เด่นเลยก็คือต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะคะในการหมักผมนะคะ เราอาจจะนำมะขามป้อมนะคะ มาตำตามผสมน้ำแล้วก็หมักผมโดยตรงนะคะ หรือว่าเราจะเตรียมเป็นน้ำมันนะคะ จากมะขามป้อมก็ได้นะคะ วิธีการเนี่ยก็คือว่านำเอาผลมะขามป้อมนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วไปตาก ลมก็ได้นะคะ ตากให้มันแห้งนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็นำมาทอดนะคะ กับน้ำมันที่จะใช้หมักผมก็คือเป็นน้ำมันมะพร้าวน้ำมันงานะคะ จากนั้นเนี่ยอพอเราทอดก็คือทอดจน เนื้อมะขามป้อมเนี่ยนะคะมันเริ่มไหม้นะคะแล้วก็หยุดนะคะแล้วน้ำมันนั้นเนี่ยเราก็กรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำมันเนี่ยมาใช้สำหรับหมักผมได้นะคะอีกอันนึงนะคะก็คือสมอไทยนะคะ สมอไทยเนี่ยก็จะคล้ายๆมะขามป้อมก็คือว่ามันมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันนะคะสารสำคัญในสมอไทยนะคะก็คือกรดอินทรีย์นั่นเองนะคะก็ที่มีเยอะก็จะเป็นกรดกาลิกนะคะชิบูริกนะคะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความเป็นกรดก็คือปรับสภาพของเส้นผมนะคะแล้วก็ทำความสะอาดนะคะแล้วก็มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียนะคะวิธีทำของสมอไทยเนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่เขาก็จะผสมนะคะในตำรับเมื่อกี้ที่ทำน้ำมันนะคะจากมะขามป้อมนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะผสมสมอไทยลงไปด้วยในขั้นตอนของการทอดนะคะแล้วก็จะได้น้ำมันที่ได้จากทั้งมะขามป้อมแล้วก็สมอไทยนะคะ
ก็ตัวต่อไปนะคะคือบัวบกนะคะ บัวบกนี้ก็เรารู้จักกันดีนะคะจริงแล้วฤทธิ์ของเขาอีกอันหนึ่งก็คือมันพวกมีการมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียเชื้อรานะคะแล้วก็มีฤทธิ์สมานแผลนะคะตัวบัวบกนะคะเขาจะมีฤทธิ์ในการแก้ผมหงอกนะคะคือชะลอการหงอกของผมได้นะคะนอกจากนี้นะคะเนื่องจากมันมีฤทธิ์พวกสมานแผลนะคะก็คือจะทำให้แบบว่าเหมือนไอ้ตรงเซลล์ของโคนผมอะค่ะช่วยสมานได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นกระตุ้นการงอกของเส้นผมได้ดีนะคะป้องกันผมร่วงด้วยนะคะค่ะวิธีการทำนะคะก็คืออ่าเอาใบบัวบกสักกิโลนึงนะคะเติมน้ำหนึ่งลิตรปั่นให้ละเอียดนะคะแต่ตอนทำอาจจะไม่ต้องใช้ถึงกิโลนะคะเราก็ใช้สัดส่วนพอเหมาะนะคะจากนั้นก็เอามาเคี่ยวนะคะกับน้ำมันมะพร้าวนะคะจนเหลือแต่น้ำมันแล้วก็น้ำมันที่ได้เนี่ยค่ะมาชโลมผมนะคะนวดหนังศีรษะนะคะก็จะทำให้ผมเนี่ยเอ่อหงอกช้าลงนะคะ
จบไปอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ เป็นเรื่องของสมุนไพรที่นำมาใช้บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาในเรื่องของเป็นโรคนะคะ มีความผิดปกตินะคะ มาดูว่าสมุนไพรอะไรที่ใช้ในการรักษารังแค หรือว่าอาการคันศีรษะ หรือว่าผมร่วงเป็นหย่อมๆจากเชื้อรา เดี๋ยวเชิญอาจารย์ณัฐินีต่อนะคะ
ค่ะมันก็มีสมุนไพรอยู่หลายชนิดด้วยกันนะคะที่มันมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อรานะคะอย่างที่พูดไปแล้วนะคะก็คือมะขามดีควายกับส้มปล่อยนะคะทีนี้ตัวที่เหลือนะคะ มีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราจะพูดไปทีละตัวเลยนะคะสำหรับตัวแรกเลยนะคะคือทองพันช่างนะคะ โดยสรรพคุณนะคะของทองพันช่างเนี่ยนะคะก็คือว่ามันจะมี สรรพคุณนะคะโดยเขาใช้ในการรักษาโรคผิวหนังที่เป็นกลากเป็นเกลื้อนนะคะ แล้วก็ผื่นคันนะคะก็คือที่มีสาเหตุมาจากเชื้อรานั่นเองนะคะโดยสารสำคัญนะคะก็จะเป็นสารที่มีชื่อว่าไลไลนาแคนทินนะคะ C นะคะ D แล้วก็ N นะคะซึ่งสารเหล่านี้ค่ะเขามีการทดสอบแล้วว่ามันมีฤทธิ์ต้านเชื้อราได้นอกจากนี้มันก็ยังมีฤทธิ์ต้านไวรัสได้ด้วยนะคะสำหรับผมนะคะเขาก็นำมาช่วยในการ ลดอาการผมร่วงนะคะหรือว่าอาการคันนะคะเนื่องจากเชื้อรานะคะแล้วก็แบคทีเรียนะคะ นอกจากนี้มันก็เนื่องจากพอมันไปกำจัดเชื้อได้มันก็อาจจะช่วยทำให้ผมที่ร่วงนะคะลดน้อยลงนะคะก็ทำให้ผมขึ้นมาเป็นปกติสำหรับวิธีการนะคะเขาก็นำใบนะคะของใบสดนะคะของต้นทองพันช่างนะคะเลือกเอาที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไปนะคะมันก็จะมีสารอยู่ปริมาณเยอะก็นำมาตำนะคะแล้วก็เติมน้ำนะคะ จากนั้นนะคะเราอาจอาจจะกรองนะคะเอาเฉพาะส่วนน้ำนะคะไปหมักผมนะคะหรือว่าเราจะเอาทั้งหมดทั้งเนื้อทั้งน้ำเนี่ยไปหมักเลยก็ได้แต่ว่าเวลาล้างเนี่ยต้องล้างออกให้หมดนะคะ
ค่ะแล้วก็ตัวต่อไปนะคะกระเทียมนะคะกระเทียมเนี่ยเราทราบกันดีว่ามันพวกต้านเชื้อราอย่างเช่นพวกกลากเกลื้อนนะคะคือเนื่องจากในตัวกระเทียมอะค่ะสารสำคัญของเขาเนี่ยจะเป็นพวกน้ำมันหอมระเหยเยอะนะคะซึ่งสารสำคัญพวกนี้ มันจะมีพวกกำมะถันอยู่ในโครงสร้างพวกนี้พอมีกำมะถันเนี่ยฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเนี่ยดีนะคะสำหรับกับเส้นผมเนี่ยเนื่องจากมันก็มีฤทธิ์ต้านเชื้อรานะคะก็สามารถเอามาใช้ในการแก้รังแคนะคะรักษารังแคที่มีสาเหตุมาจากเชื้อราได้นะคะก็เวลาทำนะคะก็คือเอากระเทียมเนี่ยมาบดหรือหั่นนะคะแล้วก็เอาไปเคี่ยวในน้ำมันร้อนๆนะคะ นะคะซึ่งน้ำมันที่ใช้จะใช้ในพวกน้ำมันละหุ่งหรือว่าน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกนะคะจากนั้นก็ค่อยเอามามาขยี้มาพอกกับผมนะคะ พอบอกว่าไปเคี่ยวพวกนี้ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะค่อยมาใช้นะคะ <laughs> อย่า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 ลงไปทั้งแบบร้อนๆนะคะแต่ว่าอาจจะ ถ้าพูดถึงความนิยมอาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าในการแก้รังแคนะคะเพราะว่าก็อย่างคือกระเทียมมันก็แสบนะคะจริงก็ต้องใช้ปริมาณที่ไม่เยอะเกินไปอะค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะคะก็สมุนไพรในครัวเหมือนกันนะคะก็คือตะไคร้สรรพคุณที่เรารู้ๆกันนะคะคือตะไคร้เนี่ยมันจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะมันก็จะช่วยในการขับลมใช่ไหมคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีฤทธิ์ในการแก้ปวดนะคะแล้วก็ลดการบีบตัวของลำไส้นะคะช่วยเจริญอาหารได้นอกจากนี้นะคะตัวน้ำมันหอมระเหยนะคะของตะไคร้เนี่ยนะคะมันยังมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อรานะคะแล้วก็พวกยีสต์นะคะโดยเฉพาะ ยีสต์ยีสต์นะคะที่ทำให้เป็นสาเหตุของรังแคได้นะคะวิธีการนะคะก็คือนำตะไคร้นะคะมาสัก สองถึงสาม ต้นนะคะมาตำให้ละเอียดนะคะจากนั้นก็อาจจะเติมน้ำไปนิดนึงนะคะเพราะตะไคร้มันอาจจะมีน้ำน้อยนะคะก็กรองส่วนน้ำนะคะมาหมักผมนะคะสักประมาณสิบนาทีนะคะแล้วล้างออกนะคะ ก็สำหรับรังแคเนี่ยนะคะถ้าเราต้องการให้หายนะคะรังแคที่เกิดจากเชื้อราเราอาจจะต้องทำติดต่อกันเป็นประจำนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนอย่างน้อยนะคะสำหรับสมุนไพรตัวต่อมานะคะก็คือขี้เหล็กนะคะก็คืออันเดียวกับที่เราเอาไปทำแกงขี้เหล็กนะคะแต่ที่เราใส่ไปในแกงเราจะใช้ใบใช่ไหมคะแต่ส่วนสำหรับต้านเชื้อราที่เรานำมาใช้เนี่ยเราจะใช้ส่วนของดอกนะคะ ซึ่งเขาก็มีรายงานแล้วว่ามันมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราได้นะคะวิธีการจะมากนิดนึงนะคะอันนี้ก็เป็น วิธีการที่เขาใช้สืบต่อกันมานะคะ เขาก็จะนำดอกขี้เหล็กนะคะ ผสมพิมเสนนะคะ แล้วก็อาจจะผสมมะกรูดนะคะ ย่างไฟนะคะ สองลูกนะคะ ตามสูตร แล้วก็ใส่น้ำปูนใสเข้าไปนะคะ ปั่นให้เข้ากันนะคะ แล้วก็กรองเอาเฉพาะส่วนน้ำนะคะ แล้วก็อาจจะไปผสมน้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อให้มัน ผมนุ่มขึ้นด้วยนะคะ
อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มสมุนไพรสำหรับย้อมผมนะคะจริงๆสมุนไพรที่เอามาพูดวันนี้นะคะก็คือเทียนกิ่งนะคะส่วนที่เขาใช้เนี่ยใช้ทั้งกิ่งแล้วก็ใบของเขานะคะจริงถ้าถ้าเราจะรู้จักกันทั่วไปก็คือพวกเฮนน่านะคะก็คืออันเดียวกันนะคะตัวเทียนกิ่งหรือเฮนน่านะคะบางทีเขาเรียกว่าเทียนขาวเทียนข้าวเทียนข้าวเปลือกเทียนแดงเทียนไม้เทียนย้อมนะคะพวกนี้ก็ เอามาใช้สำหรับย้อมผมได้นะคะแล้วถามว่าเวลาย้อมด้วยเฮนน่าเนี่ยเหมือนกับพวกยาย้อมผมที่เป็นสารเคมีไหมนะคะอันนี้อาจจะจัดกลุ่มเป็นแบบกึ่งถาวรมันติดผมแต่ว่าไม่นานนะคะ สามถึงสี่ สัปดาห์ก็ก็หลุดนะคะเพราะฉะนั้นต้องย้อมย้อมอีกนะคะเวลาทำนะคะตัวเฮนน่าหรือเทียนกิ่งเนี่ยเขาก็เอาส่วนที่เป็นกิ่งกับใบเนี่ยมาทำนะคะก็จะเอาผงนะคะเขาส่วนใหญ่ก็จะใช้ผงนะคะทำให้แห้งมาแล้วนะคะผงเนี่ยร้อยกรัมนะผสมกับน้ำมะนาวอันนี้ก็เป็นความมีเป็นกรดนะคะแล้วก็บวกกับน้ำชาที่ต้มแล้วนะคะหนึ่งแก้วนะคะ จากนั้นนะคะก็เอาส่วนผสมทั้งสามอย่างเนี่ยเทลงในชามแก้วหรือชามเซรามิกนะคะมันก็จะสีมันก็จะเป็นสีแบบออกแดงๆนะคะไม่สีดำนะคะลักษณะที่ใช้ได้คือหลังจากที่คนๆแล้วมันจะเหนียวคล้ายๆยาสีฟันอย่างเงี้ยค่ะถึงเอามาใช้ได้นะคะอันนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณแปดชั่วโมงนะคะแล้วก็เวลาย้อมเนี่ยเราต้องสระผมก่อนนะคะแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะแล้วก็ทาวาสลีนอันนี้จริงคล้ายๆกับพวกยาย้อมผมทั่วไปนะคะการทาวาสลีนตรงท้ายทอยหน้าผากนี่คือไม่ให้มันกัดแล้วจากนั้นก็คล้ายๆกับที่เราย้อมผมทั่วไปนะคะก็แบ่งผมเป็นช่อๆแล้วก็ทาตั้งแต่โคนผมไปตรงปลายผมนะคะแล้วก็มาคลุมหมวกคลุมปิดไว้นะคะ
เห็นแล้วอยากใช้แล้วใช่ไหมคะ <laughs> คราวนี้อยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านช่วยสรุปนิดนึงนะคะว่าการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรกับเส้นผมเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับแชมพูหรือว่ายาย้อมในท้องตลาดอะค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่า อย่างแชมพูในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีความเป็นด่างเยอะนะคะ การสระด้วยสมุนไพรนะคะ ถ้าเกิดเราเตรียมเองนะคะ มันก็จะไม่มีความเป็นด่างก็คือ เพราะว่าสารชะล้างเนี่ยมันจะเป็นสารซาโปนิน อย่างที่บอกมันไม่ได้เป็นประจุนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อแชมพูสมุนไพรนะคะ ที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ขายตามท้องตลาด เขาก็จะผสมสารเคมีนะคะ เหมือนที่ผสมอยู่ในแชมพู เพียงแต่เขาอาจจะเติมสารสกัดสมุนไพรลงไปด้วยนะคะ อันนั้นก็จะไม่ต่างกับแชมพูนะคะ ที่ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ อีกอันนึงก็คือเรื่องของการหมักผมนะคะ อันนี้ก็จะได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครีมนวดครีมหมักผมที่ขายตามท้องตลาดหรือว่า จากสมุนไพรนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาก็จะปรับสภาพให้มันเป็นกรด แล้วก็มีการเสริมพวกน้ำมันนะคะ ลงไปในตำรับอยู่แล้วนะคะ นอกจากสูตรที่เราบอกบอกไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมุนไพรเดี่ยวๆนะคะ แต่ถ้าเราสามารถปรับปรุงนะคะ เราสามารถต้องการหลายๆลิตร แล้วหมักในครั้งเดียว แล้วก็ผสมสมุนไพรหลายๆอย่างนะคะ ในตำรับเราสามารถแอพพลายปรับปรุงได้นะคะก็จะช่วยเรื่องลดระยะเวลาไม่ต้องทำหลายรอบนะคะ
ค่ะแล้วในเรื่องของข้อควรระวังล่ะคะ รบกวน
ข้อควรระวังนะคะ อย่างที่บอกแล้วอย่างสมุนไพรบางอย่างเนี่ยนะคะ มันก็จะมีส่วนที่เป็นพิษเหมือนกัน หรือว่าสมุนไพรบางอย่างนะคะ บางคนแพ้บางคนไม่แพ้อันนี้เราไม่ทราบนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดนะคะ ถ้าเราเพิ่งเริ่มใช้นะคะ ครั้งแรก เราอาจจะต้องอาจจะผสมส่วนผสมก่อนนะคะ แล้วลองมาทาที่ผิวก่อนนะคะ ว่าแพ้หรือไม่นะคะ เราถึงเอาไปใช้ที่ศีรษะนะคะ เพราะว่าศีรษะมันจะอ่อนกว่าที่ผิวเรานะคะ
แล้วเสริมขอเสริมนิดนึงนะคะ นอกจากนี้นะคะ เอ่อเวลาแพ้เนี่ยบางทีไม่ได้แพ้เฉพาะตัวสมุนไพรนะคะ ไม่ทราบว่าใครเคยใช้พวกสมุนไพรบางทีเขาบอกว่าเนี่ยสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือไม่มีสารเคมีเลย แต่ว่าออกมาเป็นน้ำน้ำบางทีเขาใช้สารสกัดคำว่าสารสกัดของเขาเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ใช้น้ำสกัดออกมานะคะ อาจจะใช้พวกแอลกอฮอล์สกัดนะคะ คือเวลาแอลกอฮอล์เนี่ยบางคนแพ้แอลกอฮอล์ก็เป็นได้นะคะ ก็จะทำให้เนี่ยเวลาใช้กับหนังศีรษะบางทีมันจะ เกิดเป็น เป็นตุ่มเป็นอะไรเงี้ยค่ะ แพ้หนังศีรษะก็จะแห้งได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ข้อควรระวังที่ขอเสริมอีกก็คือพวก สารปนเปื้อนนะคะ อย่างเช่น อันนี้ก็หลายครั้งนะคะ คือว่านหางจระเข้นะคะ เวลาใช้เนี่ยค่ะ ก็ใช้ให้ถูกส่วนนะคะ คือเราใช้วุ้นก็ส่วนวุ้นก็ต้องล้างส่วนยางออกให้หมดนะคะ
อันทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่พวกเรานะคะ ฝากทุกท่านกลับไปเรื่องของการใช้สมุนไพรนะคะแล้วก็กลไกต่างๆนะคะแล้วก็สิ่งที่ย้ำเน้นก็คือจริงๆแล้วเราควรจะบำรุงมาจากภายในนะคะสามอนะคะอาหารนะคะออกกำลังกายนะคะแล้วก็อารมณ์นะคะถ้าสุขภาพเราดีจากข้างในผมเราก็จะนุ่มสลวยสวยเก๋มีน้ำหนักนะคะไม่หงอกก่อนวัยนะคะ
ถ้าสังเกตดูผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมในปัจจุบันนี้จะเห็นว่าการนำสมุนไพรเข้ามาเป็นส่วนประกอบค่อนข้างสูง ทั้งในและต่างประเทศ แสดงว่าสมุนไพรมีความสำคัญ การที่เราจะนำสมุนไพรที่เป็นภูมิปัญญาของเราเนี่ยมาใช้ โดยอาศัยวิธีการภูมิปัญญาเก่า ราคาถูกอยู่ในบ้านเรือนเรา แล้วก็ได้ของที่สดใหม่ และมีคุณภาพดี ตรงนั้นที่น่าที่จะเป็นทางออกของความงาม แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศไทยได้ ภูมิปัญญาเหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่าเรานำมาใช้ ในครัวเรือนแล้วมีการพัฒนาขึ้นไปเป็นผลิตภัณฑ์ เสริมความงามเส้นผมที่มีสมุนไพรไทยโดยคนไทย ก็ยิ่งน่าที่จะเป็นผลดีกับ สังคมของเรามากขึ้น
ท่านผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการประชุมวิชาการเรื่องผมสวยด้วยสมุนไพรหรือขอข้อมูลสมุนไพรได้ที่สำนักงานข้อมูลสมุนไพรอาคารราชรัตน์ชั้นสามคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด เจ็ด ถึง เก้า หนึ่ง ต่อ ห้าสามศูนย์ห้า และ ห้าสามหนึ่งหก หรือ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สี่ สาม สอง เจ็ด หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมดแพลนท์ ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช